สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกับวิชาวงจรดิจิทัลนะครับ ในระดับชั้น ปวชสองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะถึงเรื่องเกี่ยวกับการแปลงจากเลขฐานแปดนะครับ ให้กลายแปลงเป็นเลขฐานสิบหก แล้วก็ มีการแปลงจากเลขฐานสิบหกเนี่ยให้กลายเป็นเลขฐานแปดนะครับ ซึ่งวิธีการทั้งสองวิธีการนี้นะครับ มันจะมีตัวกลางนะครับ มีตัวแปรนะครับ ตัวแปลงของเลขตัวกลางก็คือเลขฐานสองเนี่ยเข้ามาช่วยในการที่จะทำให้เราแปลงได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ดังนั้น จากหลักการที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ ก็คือว่าวิธีการแปลงจากเลขฐานแปดเป็นเลขฐานสิบหกนั้นนะครับ แปลงอย่างไรนะครับ แล้วก็มีวิธีการแปลงจากเลขฐานสิบหกให้กลับมาเป็นเลขฐานแปดเนี่ยมีวิธีการอย่างไรนะครับ อยากเดี๋ยวเราลองมาดูกันโดยการเข้าเรื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวครูขอขอเปิดกระดานเข้ามานะครับ เพื่อจะได้ทำการเขียนและอธิบายเข้าไปเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็มาดูเลยคราวนี้นะครับเขาบอกว่านะครับการแปลงนะครับจากเลขฐานแปดนะครับให้กลายเป็นเลขฐานสิบหกนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าสมมติว่าครูมีเลขอยู่นะครับอ่ะเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้ครูเขียนเป็น question mark ละกันก็คือเลขฐานแปดให้การแปลงให้กลายเป็นเลขฐานสิบหกนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นการแปลงจากเลขฐานสิบหกนะครับ ให้กลายเป็นเลขฐานแปดขอโทษนะครับเลขฐานสิบหกนะครับให้แปลงเป็นเลขฐานแปดนะครับซึ่งตัวกลางของเราก็คือจะเป็นเลขฐานสองล่ะนะครับดังนั้นจากเลขฐานแปดเนี่ยนะครับครูต้องแปลงมาให้อยู่ในรูปของเลขฐานสองก่อนนะครับแล้วก็ ถึงจะแปลงกลับไปอยู่ในรูปของเลขฐานสิบหกอีกทีหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าแปลงจากเลขฐานสิบหกนะครับเราก็จะใช้เลขฐานสองเนี่ยนะครับ เป็นตัวกลางแล้วก็แปลงจากเลขฐานสองที่ได้มากลายเป็นเลขฐานแปดเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือหลักวิธีการนะครับแต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นคือเราจะต้องจำหลักการนะครับของการใช้ เลขฐานสองในเลขการแปลงในเลขฐานแปดก่อนนะครับซึ่งวิธีการก็คือถ้าเราจะใช้เลขฐานสองนะครับในเลขฐานแปดเนี่ยนะครับเราจะต้องมาจับตัวหลักของเลขฐานสองให้ได้เราต้องใช้ทั้งหมดสามหลักนะครับถ้าใช้ในเลขฐานแปดนะครับจากฐานแปดไปเป็นฐานสองเราใช้ทั้งหมดสามหลักหรือจากฐานสองเนี่ยเป็นเป็นฐานแปดเราก็จะจับสามหลักเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเลขฐานสิบหกอยู่นะครับเราต้องการจะแปลงเป็นเลขฐานสองเราจะจับเลขฐานสองทั้งหมดสี่หลักทีละสี่หลัก และเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราจะแปลงกลับไปเลขฐานสิบหกคุณมีเลขฐานสองอยู่ครูก็ต้องจับเลขฐานสองนั้นอยู่ที่ทั้งหมดสี่หลักอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการให้วิธีการจำให้มันง่ายขึ้นเราก็ต้องมาดูการเขียนตารางเปรียบเทียบกันระหว่างเลขฐานแปดนะครับเลขฐานสองแล้วก็เลขฐานสิบกันอ่ะเรามาดูแล้วพยายามจำให้ได้นะครับเพื่อเอาไปใช้ในการอ้างอิงนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนตารางขึ้นมาอันหนึ่งนะครับเพื่อจะสะดวกในการที่เราจะเข้าใจได้ง่ายๆนะครับอ่ะครูขอเขียนอันแรกก่อนเลยเป็นเลขฐานสิบนะครับเลขฐานสิบ เลขฐานสิบของครูก็คือมีตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อจากเก้าก็คือเลขสิบถูกไหมครับนะครับต่อมานะครับถ้าเป็นเลขฐานสองนะครับอ่ะเอาฐานแปดก่อนละกันฐานแปดนะครับเลขฐานแปดของเราก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดพอเลยจากเจ็ดมาก็คือกลายเป็น แปดไม่ได้นะก็กลายเป็นหนึ่ง ศูนย์นะครับเก้าก็คือหนึ่ง หนึ่งเพราะว่าเรานับเลขฐานแปดก็จะมีอยู่แค่ศูนย์ถึงเจ็ดนะครับเกินจากเจ็ดไปก็กลายเป็นหนึ่ง ศูนย์นับใหม่เรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าเรามีเลขฐานสองอยู่ นะครับเลขฐานสองต้องพยายามจับให้ได้ทั้งหมดสามหลักด้วยกันเลขฐานสองนะครับเลขฐานสองต้องจับ ทั้งหมดสามหลักดังนั้นถ้าเราจะเขียนเป็นเลขเอาครูขอเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนาะ นะครับถ้าเป็นเลขศูนย์ในเลขฐานแปดเราก็ต้องเขียนเลขฐานสองมาทั้งหมดสามหลักคือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สามตัวนะครับแล้วถ้าเป็นเลขหนึ่งก็คือศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับเลขสองก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับเลขสามคือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับเลขสี่คือหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์เลขห้าคือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเลขหกคือหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์แล้วก็เลขเจ็ดคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันนี้ก็คือเต็มหลักนะครับของสามหลักดังนั้นจะเห็นได้ว่านะครับถ้าต้องการเขียนศูนย์ก็คือตรงกับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ต้องการเขียนเจ็ดก็ตรงกับเลขฐานสอง สามหลักก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็เหมือนกับตอนที่เราเรียนเลขฐานสองแต่เราต้องพยายามใช้ตัวเลขให้มันเต็มทั้งหมดสามหลักนะครับเลขฐานสองทั้งหมดสามหลักนะในการใช้แปลงเป็นเลขฐานแปดเช่นเดียวกันเราก็ต้องมาดูวิธีการในการแปลงนะครับของเลขฐานสิบหกด้วยนะครับถ้าเป็นเลขฐานสิบหกก็คือวิธีการจำก็คือเราต้องมีนะครับอ่ะขอขอเขียนเลขเลยแล้วกัน เลขฐานสิบหก ฐานสิบหก อันเดียวไม่พอแน่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีต่อจากเก้าอีกเนาะนะครับอ่ะเขียนตรงนี้ฐานสิบหกขอเว้นไว้ฐานสิบหกนะครับตรงนี้ก็คือเลขฐานสองนั่นเองนะฐานสอง ฐานสองนะครับแล้วก็ฐานสองเพราะว่าครูเขียนยาวๆไม่ได้อยู่ไม่พอหน้าเนาะนะครับฐานสอง อ่ะดังนั้นเรามาดูเลขฐานสิบหกเรามีอะไรอยู่บ้างนะครับก็มีตั้งแต่นะครับศูนย์ไปถึงเก้าใช่ไหมครับศูนย์ถึงเก้าก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตามนี้เลยต่อจากเก้านะครับก็คือเลขสิบใช่ไหมแต่เผอิญเราเลขสิบในฐานสิบหกเราจะไม่เขียนเลขสิบเราจะเขียนเป็นเลขตัวอักษร A นะครับสิบเอ็ดก็คือ B C D E แล้วก็ F จนถึงเลขสิบห้าเนาะก็คือสิบห้านะครับเพราะว่าเวลาเราเขียนจริงๆก็คือฐานสิบหกก็คือมีตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบห้านะครับแต่ถ้าเกินจากเลขเก้าไปนะครับจะใช้เป็น A เป็นสิบนะครับ B เป็นสิบเอ็ดนะครับ C เป็นสิบสอง D เป็นสิบสามนะครับ E เป็นสี่ C แล้วก็ F คือสิบห้าแต่ถ้าต้องการจะมากลับมาเป็นเลขอะไรเลขสิบหกก็คือหนึ่งอะไรหนึ่ง ศูนย์นะครับหนึ่ง หนึ่งไล่ไปเรื่อยหนึ่ง สอง หนึ่ง สามจนถึง หนึ่ง เอ แล้วถึงจะกลายเป็นสอง ศูนย์นะครับอันนี้ครูก็จะลองเขียนดูแค่นี้นะดังนั้นถ้าเป็นเลขฐานนะครับอันนี้ครูขอลบเลขอื่นทิ้งเลยเหลือแค่ตัวสุดท้ายของเลขฐานแต่ละตัวนะครับอ่ะดังนั้นเรามาดูนะครับคราวนี้ครูจะลองเปลี่ยน ให้กลายเป็นเลขฐานสองบ้างนะครับเอาเปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่งเอาสีฟ้าเหมือนกันละกันนะครับ จากเดิมที่เราบอกไปแล้วถ้าเป็นเลขฐานแปดเราจับเลขฐานสองทั้งหมดกี่หลักสามหลักนะครับแต่ตอนนี้ครูมีเลขฐานสิบหกอยู่ต้องเพิ่มมาเป็นสี่หลักนะครับเลขฐานสองจะเขียนทั้งหมดสี่หลักนะครับดังนั้นเรามาดูนะครับบังคับเลยนะว่าต้องเขียนสี่หลักนะครับศูนย์ก็ต้องมีสามตัวก็คือสี่ สี่ตัวโทษศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับหนึ่งก็ต้องมีสี่ตัวก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเขียนให้มันครบนะครับต่อมาสองคือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับสามคือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้าคือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หกคือศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดคือศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับแปดก็คือหนึ่ง ศูนย์ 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 เก้าคือหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สิบก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ไล่ไปเรื่อยให้มันครบสี่หลักเนาะหนึ่ง B คือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ C คือหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ D คือหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ E คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์และ F ตัวสุดท้ายคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพอดีเลยนะครับดังนั้นสังเกตถึงแม้คุณจะเขียนศูนย์เลขฐานสอง ศูนย์ตัวเดียวก็ต้องเขียนศูนย์ให้ครบทั้งหมดกี่ตัวสี่ตัวถ้าสมมติได้เลขหนึ่งได้หนึ่งนะครับมีหนึ่งหลักสุดท้ายหลักเดียวเราก็ต้องใส่ศูนย์ให้มันครบทั้งหมดกี่หลัก ให้มันครบสี่หลักก็คือใส่ศูนย์ข้างหน้าไปอีกสามตัวนะครับเราจะเขียนเต็มจำนวนทั้งหมดดังนั้นจากตารางเปรียบเทียบนี้นะครับเราต้องจำให้ได้นะครับว่าเลขฐานแปดเราต้องเขียนเลขฐานสองทั้งหมดสามหลัก นะนะครับแล้วก็เลขฐานสิบหกเราก็ต้องเขียนเลขฐานสองทั้งหมดสี่หลักในการจับดังนั้นเราเข้าเรื่องเลยนะครับตอนนี้ถ้าเราจำหลักการตัวนี้ได้เราก็สามารถจำวิธีการแปลงจากเลขฐานแปดให้กลายเป็นเลขฐานสิบหกได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างดูนะครับครูขอยกตัวอย่างนะครับด้วยการแปลงเลขฐานตัวแรกเลยแล้วกันนะครับตัวอย่างอ่ะสมมติว่าคุณมีเลขอะไรอยู่ดีอ่ะ เขียนเข้ามาเองเลยแล้วกันนะครับมีเลขฐานแปดอยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดละกันอ่ะ หนึ่งศูนย์เจ็ดเป็นเลขฐานแปดต้องการทำให้กลายเป็นเลขอะไรไม่รู้อ่ะถึงอยู่ในเลขฐานสิบหกนะครับดังนั้นวิธีการก็คือคุณจะต้องทำการแปลงนะครับเลขฐานตัวนี้ที่มาให้ได้จากเลขฐานแปดนะครับเราต้องแปลงมาอยู่ในรูปของเลขฐานอะไรก่อนมาอยู่ในรูปของเลขฐานสองซะก่อนอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูว่า ถ้าเราจะแปลงเลขนะครับเลขตัวนี้เรามีอยู่ก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ดในเลขฐานแปดอยู่นะครับอ่ะครูขอเขียนเลยละกันนะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดเป็นเลขฐานแปดเนาะนะครับเราก็ต้องมาดูว่าเลขประจำหลักแต่ละหลักของแต่ละตัวอย่างเลขเจ็ดนะครับเราก็จะมองย้อนไปดูที่ตารางเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดของเลขฐานแปดนะครับก็คือเลขตัวนี้ถูกไหมครับ นี่นะเลขเจ็ดนะครับตรงกับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สามตัว นะครับก็คือตัวสุดท้ายเนาะเลขศูนย์นะครับก็ตรงกับศูนย์ สามตัวเลขเลขหนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งก็จะใช้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งดังนั้นเราก็จะมาเรียงกันตามตัวอักษรเลยนะครับเราจากเลข หนึ่งศูนย์เจ็ดตัวนี้นะครับเราก็ทำจากข้างหลังก่อนเลยเจ็ดตัวแรกนะครับเจ็ดตัวแรกเราก็ต้องใส่ทั้งหมดสามหลักเข้าไปถูกไหมครับก็คือศูนย์ขอโทษไม่ใช่ศูนย์อ่ะขอขอลบแป๊บหนึ่งเจ็ดได้ออกมาเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเนาะอ่ะเลขเดี๋ยวโยงให้เลยจะได้เห็นชัดๆนะครับเจ็ดก็คือนี่นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สามตัวเลขศูนย์ก็ต้องใส่ทั้งหมดสามตัวด้วยศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับเลขหนึ่งเราก็ต้องใส่ทั้งหมดสามตัวเหมือนกันคือศูนย์ ศูนย์ หนึ่งใส่ให้ครบนะครับตอนนี้เราได้ออกมาเรียบร้อยแล้วเราได้เลขฐานสองออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้ออกมาเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับซึ่งเลขข้างหน้าศูนย์เนี่ยนะครับอาจจะไม่จำเป็นมาใช้ก็ได้เราอาจจะเขียนเป็นหนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็ได้นะครับตอนนี้เราจะทำการแปลให้เป็นเลขฐานสิบหก เราต้องทำยังไงนะครับตอนนี้อย่าอย่าลืมว่าเลขฐานสิบหกคุณมีเลขทั้งหมดกี่ตัวดูจากข้างบนเนี่ยอย่างถ้าเป็นเลขเก้าก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวถูกไหมครับหนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่งดังนั้นเราก็ต้องมาจับนะครับจากหลักที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดจากเดิมนะครับมีหลักเลขฐานสองทั้งหมดอยู่ทั้งหมดหลายตัวเลยจากเมื่อสักครู่เนี่ยจากเลขฐานแปดมาเราจับสามถูกไหมครับจับมาทีละสามตอนนี้ถ้าเราจะแปลงจากเลขฐานสองตัวนี้ให้กลายเป็นเลขฐานสิบหกนะครับเราต้องจับทีละสี่หลักจากข้างหลังนะนะครับนับไปเลยนะครับสี่ตัวก็ต้องขั้นด้วยตัวนี้เนาะนะครับขั้นด้วยตัวนี้นะครับเลยข้างหน้าไปก็กลายเป็นศูนย์เนาะนะครับอ่ะดังนั้นเราก็มาดูเขียนตัวแรกเลยนะครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับได้เลขอะไรออกมานะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ได้อะไรออกมาอ่ะถ้าเป็นตัวนี้ถ้ามีศูนย์ตัวเดียวเราก็ใส่ให้ครบเลยมีสี่ตัวก็ได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ได้เลขอะไรออกมาในเลขฐานสิบหกนะครับถ้าใครแม่นแล้วก็จะรู้เลยว่าศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเนี่ยตรงกับเลขอะไร เลขเจ็ด นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ตรงกับเลข ตรงกับเลข สี่ ศูนย์ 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 ตรงกับเลข ศูนย์ ในเลขฐาน สิบหก ใช่ไหมครับอ่ะลองมาเช็คดูนะครับเราก็ไปเปิดดูตารางนะครับนี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 ใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตะกี้นี่ตรงกับเลข เจ็ดนะครับศูนย์ หนึ่ง นะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ตรงกับเลขสี่แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ตรงกับเลขเจ็ดแล้วก็ใส่ตามหลักให้ถูกต้องได้มาเป็นแบบนี้นะครับศูนย์ สี่ เจ็ดในเลขฐานสิบหกเรียบร้อยนะครับจากนี้เราก็สามารถตอบได้เลยว่าจากเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับเลขฐานแปดนะครับต้องการทำให้เป็นเลขฐานสิบหกได้ออกมาเป็นศูนย์ สี่ เจ็ดหรือตอบแค่สี่ เจ็ดตัวเดียวก็ได้นะครับอ่ะในทางกลับกันเดี๋ยวลองมาเช็คดูนะครับว่าถ้าเราจะทำการแปลงจากเลขฐานสิบหกตอนนี้นะครับตอนนี้เลขฐานสิบหกของครูคือ สี่ เจ็ดเป็นเลขฐานสิบหกนะครับต้องการทำให้กลายเป็นเลขฐานแปดจะทำอย่างไรอ่ะถ้าเป็นสีแดงดูน่าเกลียดเนาะครูขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูนะครับสี่ เจ็ดนะครับอ่ะเขียนเลยสี่ เจ็ด เป็นเลขฐานสิบหกนะครับเราก็ต้องแยกออกมาเป็นเลขฐานสองก่อนถ้าเราจะแปลงเป็นเลขฐานแปดถูกไหมครับ เราก็ต้องแยกออกมาเจ็ดเป็นเลขฐานสองทั้งหมดกี่หลักล่ะเจ็ดก็ต้องมีทั้งหมดสี่หลักนะครับสี่หลักของคุณก็คือศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับต่อมาเลขสี่นะครับเลขสี่ก็ต้องมีสี่หลักด้วยนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์เรียบร้อยได้ออกมาเป็นเลขฐานสองละนะครับตอนนี้ครูจะได้เลขฐานสองเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถ้าเราต้องการจะทำให้เป็นเลขฐานแปดนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราจับอะไรนะครับเมื่อสักครู่นี้จากฐานสิบหกมาเป็นเลขฐานสองเนี่ยจับสี่หลักแต่ตอนนี้ในทางกลับกันนะครับครูต้องการแปลงที่จะเลขฐานสองเนี่ยกลายเป็นเลขฐานแปดครูก็ต้องจับทั้งหมดสามหลักนะครับจากข้างหลังครูก็กั้นไปเลยนะครับสามหลักอันนี้ขาดอีกตัวหนึ่งเราก็ใส่ให้ครบจะได้เป็นครบสามหลักเนาะนะครับอ่ะเรามาเช็คแต่ละตัวดูนะครับเอาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับตรงกับเลข เจ็ด ในเลขฐานแปดเนาะสามตัวศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็คือตรงกับเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งตรงกับเลขหนึ่งดังนั้นหนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะครับเป็นเลขฐาน ฐานแปดเรียบร้อยนะครับดังนั้นเราก็ลองเช็คคำตอบดูนะครับเป็นการเช็คคำตอบไปในตัวด้วยนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดเลขฐานแปดตรงกับโจทย์นี้เลยนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดในเลขฐานแปดแสดงว่าวิธีการนี้นะครับมันก็เป็นวิธีการแปลงในการหาค่าจากเลขฐาน แปดมาเป็นเลขฐานสิบหกแล้วก็แปลงจากเลขฐานสิบหกให้กลายเป็นเลขฐานแปดได้ด้วยการใช้จับเลขฐานสองเป็นตัวกลางซะนะครับถ้ามีเลขฐานแปดอยู่นะครับเราก็จับ เลขฐานสอง สามหลักนะครับ พอจับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการแปลงเป็นเลขฐานสิบหกเลขฐานสองที่เราได้มาล่าสุดเราก็ต้องจับมาทั้งหมดสี่หลักแล้วก็แปลงกลับเป็นเลขฐานสิบหกนะครับแล้วเช่นเดียวกันเราก็จะทำกันกลับกันแบบนี้นะครับให้เป็นหลักการในการแปลงนะครับดังนั้นถ้าเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับครูขอยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเป็นอยู่ในรูปของเลขทศนิยมเนาะนะครับเลขทศนิยม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับอ่ะ ใช้สี เขียวแล้วกันอ่ะสีเขียวอยู่ตรงอันบนอ่ะครูใช้ของเป็นสีฟ้าอ่ะสีดำแล้ว อ่ะครูมีเลขอยู่เอาเลขอะไรดี อ่าเลขนี้ละกันนะครับเจ็ด อ่ะอันนี้เป็นอืมเอาเลข เก้าหนึ่ง อี ละกันนะครับ เก้าหนึ่ง อี จุด จุด สองห้าละกัน เก้าหนึ่ง อี จุดสองห้า เป็นเลขฐานสิบหกนะครับต้องการทำให้กลายเป็นเลขฐานแปดนะครับวิธีการนะครับอันนี้มีทศนิยมด้วยเราก็ต้องใช้ทศนิยมให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับทศนิยมเราก็ต้องใช้ ข้างข้างหน้าทศนิยมนะครับก็ดึงมาทีละตัวทีละกี่หลักเอ่ยเลขฐานสองนะครับเป็นเลขฐานสิบหกเราต้องใช้สี่หลักเนาะนะครับ จากหลังทศนิยมก็เดียวกันก็ใช้สี่หลักเหมือนกันนะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยอ่ะเรามาดูวิธีการนะครับครูขอใช้เลขสองก่อนละกันเลขสองท้ายทศนิยมนะครับเราก็ต้องจับทั้งหมดสี่หลักนะครับก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ได้เป็นเลขสองมาเลขห้าก็คือตรงกับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ใช้ทั้งหมดกี่หลักสี่หลักนะครับเช่นเดียวกันหลังทศนิหน้าทศนิยมนะครับตัว e e ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง เพราะว่า e แล้วก็ f ใช่ไหมครับ หนึ่ง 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 ศูนย์ f คือ หนึ่ง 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 นะครับเลขหนึ่งก็ต้องใช้สี่หลักคือ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับเลขเก้านะครับก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เลขเก้านะครับใช้สี่หลักดังนั้นเราได้เลขออกมาแล้วนะครับอันนี้คือเลขฐานสองเนาะนะครับได้เลขฐานสองออกมานะครับจากเลขฐานสิบหกมาเป็นเลขฐานสองด้วยวิธีการจับสี่ตัวนะครับ แต่คราวนี้เราจะทำให้กลายเป็นเลขฐานแปดเราต้องจับทั้งหมดกี่กี่หลักแทนเราต้องจับทั้งหมดทีละสามหลักจากเลขฐานสองนะครับครูใช้ของสีชมพูเป็นการตัวนับแล้วกันจากทศนิยมนะครับจากทศนิยมดูให้ดีนะไปข้างหน้าสามหลักเนาะไปทีละสามหลักเนาะ สามหลักสามหลักพอดีนะครับจากหลังทศนิยมนะครับไปข้างหลังสามหลักไปข้างหลังอีกสามหลักตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับอ่ะ เรามาดูกันนะครับได้อะไรออกมาบ้างอันนี้ทศนิยมข้างหน้าทศนิยมได้เลข ได้เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ตรงกับเลขหกนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งตรงกับเลขสามนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตรงกับเลขสี่นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ตรงกับเลขสี่ได้ออกมาเป็นสี่ สี่ สาม หกนะครับเช่นเดียวกันข้างหลังทศนิยมนะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่งตรงกับเลข หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งตรงกับเลขหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับเป็นศูนย์ หนึ่งเนาะก็ได้เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เพิ่มหลักเข้าหลังเข้าไปศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ตรงกับเลข สองนะครับ อ่ะได้คำตอบมาแล้วนะครับเป็นเลขฐานแปดคือ สี่ สี่ สาม หก จุด หนึ่ง หนึ่ง สองเป็นเลขฐานแปดตอนนี้ลองเช็คดูว่าถ้าเรากลับมาเป็นเลขฐานสิบหกเนี่ยจะได้ตัวเดิมไหมนะครับอ่ะเรามาทำกันนะครับอ่ะเราก็ใช้เลขเอาสีนี้เลยละกันนะครับตั้งแต่เลขทศนิยมเนาะเลขทศนิยมอยู่ตรงนี้ ทศนิยม เราก็จะจับทั้งหมดมันอยู่ใกล้ไปเนาะเอาตรงนี้ด้วยกัน ทศนิยมอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นปึ๊บทศนิยมอยู่ตรงนี้นะครับทศนิยมอยู่ตรงนี้ อ่ะดูตัวแรกก่อนนะครับหลังทศนิยมคือหนึ่งตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดกี่หลัก มันเป็นเลขฐานแปดก็ต้องใช้ทั้งหมดสามหลักถูกไหมครับ ก็ได้ออกมาเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็คือนะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เลขสองก็คือนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับ ต่อมาข้างหน้าทศนิยมบ้างเลขหก หกคือหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับเลขสามก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับเลขสี่คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับเลขสี่ตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ตอนนี้เราได้มาเป็นเลขฐานสองเป็นตัวกลางเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่จากเลขฐานแปดมาเป็นเลขฐานสองคือจับสามหลักคราวนี้เลขฐานสองตัวกลางได้ตัวกลางเรียบร้อยแล้วเราต้องทำให้กลายเป็นเลขฐานสิบหกนะครับด้วยวิธีการจับทีละสี่หลักจากทศนิยมไปอ่ะเราก็นับจากข้างหน้าทศนิยมไปสี่ สี่ สี่อ่ะพอดีนะครับข้างหลังทศนิยมมาเป็นสี่นะครับแล้วก็ เออ สี่ สี่ เนาะนะครับสูตรตรงนี้ก็ตัดทิ้งได้นะครับอ่ะ ดังนั้นเรามาดูมาเช็คกันนะครับว่าไอ้หลังเครื่องหมายทศนิยมแล้วหน้าเครื่องหมายทศนิยมได้เลขอะไรจะจับสี่เข้ามานะครับศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ตรงกับเลขสองนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งตรงกับเลขห้านะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ตรงกับเลขศูนย์นะครับถ้าไปอยู่ข้างหลังเราไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะนะครับ อ่ะเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับต่อมาข้างหน้าบ้างข้างหน้าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ตรงกับตัว e ก็คือนะครับตรงกันเนาะนะครับต่อมานะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่งตรงกับเลขหนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งตรงกับเลขเก้าดังนั้นได้ออกมาเป็น เก้า หนึ่ง e จุดสองห้า ได้เป็นคำตอบในเลขฐานสิบหกตรงไหมตรงไหมนะครับถ้าตรงก็แสดงว่าที่เราทำการหาค่าเมื่อสักครู่นี้เราก็ทำการเช็คคำตอบไปเรียบร้อยนะครับว่าได้คำตอบตรงกับเลขตัวเดิมนะครับดังนั้นจากหลักการตัวนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือเราจะต้องรู้หลักในการแปลงออกมาเป็นเลขฐานสองแล้วก็ต้องจับหลักให้ถูกอย่างเลขถ้าคุณมีเลขฐานแปดอยู่นะครับพอแปลงเป็นเลขฐานสองเราต้องจับทั้งหมดเลขฐานสองทั้งหมดทีละสามหลักนะครับออกมาพอได้มาแล้วเลขฐานสองตัวกลางเราก็ถึงจะแปลงเป็นเลขฐานสิบหกด้วยวิธีการจับนะครับสี่หลักนะครับแล้วก็ออกมาอยู่ในรูปของเลขฐานสิบหกดังนั้นสิ่งที่ต้องจำให้ได้ก็คือตารางตัวไหนนะครับตารางตัวนี้นั่นเองนะครับว่าไอ้เลขฐานสองนะครับซึ่งมาจากเลขฐานแปดเนี่ยมันตรงกับอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องมาทำการจำตารางสองตัวนี้ให้ดีนะครับแล้วก็เลขฐานสิบหกนะครับตรงกับเลขฐานสองอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องมาดูวิธีการจำหลักการถ้าเราจำได้แล้วนะครับเราก็จะทราบวิธีการในการแปลงเลขฐานนะครับจากเลขฐานแปดให้กลายเป็นเลขฐานสิบหกได้นะครับแล้วจากเลขฐานสิบหกเราก็สามารถแปลงเป็นเลขฐานแปดได้นะครับจะมีวิธีการที่มันอาจจะดูซับซ้อนแต่มัน ค่อนข้างที่จะสบายนะครับในการแปลงถ้าเราจำแค่หลักการของเลขฐานสองนั้นๆให้ได้นะครับและวันนี้เราก็จบนะครับเกี่ยวกับการแปลงเลขฐานแปดนะครับให้กลายเป็นเลขฐานสิบหกแล้วก็แปลงจากเลขฐานสิบหกให้กลายเป็นเลขฐานแปดดังนั้นนะครับ หวังว่านะครับทุกคนคงจะทราบแล้วว่าหลักสำคัญที่สุดก็คือการใช้เลขฐานสองจับ สามหลักกับจับสี่หลักในเลขฐานแต่ละตัวต้องพยายามจำให้ได้วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับหากมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับดัง ในความเห็นก็ได้ส่งในความเห็นของ YouTube นี้หรือในห้อง Google Classroom ก็ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ